สวัสดีครับ สวัสดีป้อแม่ปี้น้องนะครับ ตี้ติดต๋ามฮับชมนะครับ วันนี้นะครับ ทริปตกป๋ากับหาเลาะใส่แท็บตุ่น วันนี้มาเถิงค่ำเลยนะครับ เฮาไปใส่แท็บตุ่นมา ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ กำนี้ก็ทำกับข้าวกั๋น เมนูเฮาวันนี้นะครับ หลามหน่อ ก่ำลังเตรียมเครื่องอยู่เลยครับ เดี๋ยวหาติดตั้งกล้องก่อน
เฮ้ย ไม่เห็นแล้ว
เฮ้ย เอาไว้ลายดิ เดี๋ยว กูดู มากับพรานวันนะครับ วันนี้นะ เดี๋ยวหาตั้งกล้องก่อนเนาะ ตกลงน้ำเห็นมั้ย โทรศัพท์
อย่างเงี้ยครับ หายไปเร็วครับ
บ่ชัด บ่ชัด เอา
โอ้โห ครับ
ครับ ดูพระจันทร์นะครับ โอ้โห ความสว่างสุดยอด ติดตั้งกล้องก่อน
บรรยากาศคือครับ
ได้ละ
นี่ครับ เครื่องครับ เครื่องเยอะแยะเลย ปัดเขา เอาอย่างไร
พริก หมากพริก หมากพริก ไอ้จอกไปไหนละ จอกล้มไปไหนละ
จอก
โอ้ นั่งสิมิด
ทุกอย่างครับ ครบทุกอย่าง
กล้องยาวแหมหน้อยเอ้ย ขากล้องสั้นแหม
ครับ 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 ให้มันอยู่กันหน่อย ให้มันอยู่กันหน่อย เป็นไงล่ะ
ใส่ก้า